สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเต้พาลุยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเต้พาลุยสิพาพี่น้องมาปักเบ็ดเนาะนะครับ อันนี้เป็นหนแรกเนาะ หนแรกเลยเนาะพี่น้อง บ่าวเต้บ่เคยปักจักเทื่อนะครับ นี่น้ำมันขังตอนช่วงบ่าวเต้มาจับกบเนาะ เนี่ย บ่ทันลงอยู่นะ เป็นนานะครับ บางหม่องเขาเจ้าก็ตีนาแล้ว รอลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับ มาพี่น้อง บ่าวเต้พาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หมายนี่เขาเรียกว่าหมายสานเด้อพี่น้องนะ เป็นหมายสานครับ เดี๋ยวบ่าวเต้สิให้เบิ่งนะ พุ้นละพี่น้อง บรรยากาศเนาะ ท่งนาน้ำขาวๆครับ กับบ่าวเต้ก็สิปักไป พู้นละหม่องไกลๆพุ้นนะครับ หม่องน้ำขาวๆพุ้นเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นหนทางครับ อันนี้เป็นคลองน้ำครับนี่ คลองน้ำ แต่ว่าบ่าวเต้บ่ปักในคลองนะมื้อนี้เนาะ บ่าวเต้สิปักในนาครับ นั่นพี่น้อง สานนะครับ นี่เขาเอิ้นว่าหมายสานครับ เป็นสานเพียงตาเนาะ เอารอลุ้นนำกันครับว่ามื้อแลงสิหมานบ่หมานเนาะ เดี๋ยวสิค่ำครับพี่น้อง ตะเว็นก็ใกล้สิตกดิน ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นก็ใกล้สิค่ำพี่น้อง บ่าวเต้อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสู่หลังเด้อพี่น้อง เอา บ่าวเต้สิปักให้เบิ่งหลังสุดท้ายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับ เอา มื้อแลงรอลุ้นนำกันครับ มาครับพี่น้อง บัดนี้ เลาะเบ็ดครับ รอบแรก มีโตกินบ่ นั่นครับ หลังแรก มิดซีรีครับพี่น้อง บ่มีโตกิน มาเบิ่งหลังต่อมาครับ โอ้ มีฮอยกินพี่น้อง หลุดนะครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องเนี่ย เบ็ดขึ้นมาพาดอยู่พี้บาดนี้ ตาย สิกินเบ็ดจังได๋วะ จังกินบ่ถืกหมากเบ็ดวะ เอา เดี๋ยวบ่าวเต้เป็นเหยื่อแป๊บนึงครับ ลุ้นเบิ่งหลังต่อไปนำกัน มาเบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้อง โอ้ เป็นคันโกงๆพี่น้อง เป็นคันโกงๆ โอ้ มีโต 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 มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว อึ๊บ โอ้ แน่น ติดผักบุ้งครับ ยกกัน อึ๊บ โอ้ ไซส์สวยครับ ไซส์สวยตัวนี้ เอา เดี๋ยวบ่าวเต้ยกให้เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องนี่ แต้มแรก อ๋อ ไซส์สวยครับ เอาหมานแล้วพี่น้อง พอได้ป่นแล้ววะที่นี่ ถือว่าบ่แห้วครับมื้อนี้ ตัวแรกนะ แต่ว่ากว่าสิได้ตัวแรกกะหมดไปหลายหลังคือกันเด้ เอา ถือว่าหมานครับ อึ๊บ ใส่ของหมานกันพี่น้องมื้อนี้ บ่พลาดดอก เอาของหมานมามื้อนี้ ปาบ่าวเต้เกี่ยวเหยื่อลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ นวบ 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 ฟันกอผักบุ้งพี่น้อง คันหมูบเลย บ่ทันเห็นตัวอยู่ โอ้ย วางไหนวะ เดี๋ยว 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 บ่าวเต้ถอนเบ็ดกัน อึ๊บ ตัวใหญ่บ่พี่น้อง อู้ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ มีตัวครับ มีตัว เดี๋ยว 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 บ่าวเต้ปลดอันผักบุ้งก่อนเด้อพี่น้อง เอา ถ่ายพี่น้องเบิ่งจ๋าๆเนาะ บัดสิว่าปลาหลุด บัดสิว่าติล่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่งหลายกะ นี่ ตัดผักบุ้งก่อน เอา บ่ทันเห็นตัวอยู่ พี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งจ๋าๆนะ เอา ลากขึ้นเลย นี่พี่น้อง ไซส์สวย ให้เบิ่งจ๋าๆเลย โอ้ เดี๋ยวให้เต้ให้เบิ่งจ๋าๆครับ ไซส์สวยนะครับนี่ นี่พี่น้อง แต้มสองครับ บ่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยครับ แต้มสอง เอา นี่ ใส่ต้มป่นครับนี่ ต้มยำก็แซ่บครับรุ่นนี้ เอา ปลดเบ็ดกัน หมานอยู่ครับพี่น้อง หมานอยู่ ตัวที่สอง ลุ้นเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้หลายส่ำใดเนาะ บ่าวเต้ปักเบ็ดเป็น 50 หลังหมดเด้พี่น้อง ย่านบ่ได้ปลานะ โอ้ หัวน้ำแรกครับ ในรอบปีเลย เพิ่งมาปักเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันขัง เอาบ่าวเต้เป็นเหยื่อ ลุ้นเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ หลังต่อมาครับ โอ้ พี่น้องมีฮอยกิน แต่ว่าหลุดครับ บ่อยู่ เอา เดี๋ยวบ่าวเต้เปลี่ยนเหยื่อกันครับ ลุ้นเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ มาครับพี่น้อง บัดนี้มาสรุปแต้มครับ บ่าวเต้เลาะรอบแรกเนาะ เมื่อยแอแลพี่น้องนะครับ บ่ค่อยได้ปลาพี่น้องนี่นะครับ รอบแรกได้สองตัวพี่น้องนะ ก็ไซส์ถือว่าสวยอยู่นะครับ สองตัวก็บ่ถือว่าแห้วเนาะ บัดนี้บ่าวเต้สิทิ้งไว้โดนจักหน่อยพี่น้องนะครับ เพราะว่าบ่าวเต้คิดว่ามันนั่นอาจสิกินดึกเนาะ แล้วทิ้งไว้จนมื้อเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเต้พามาเลาะประมาณตี 5 เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเลาะเบ็ดเก็บเบ็ดเนาะ สิหมานบ่หมานจั่งใดมื้อนี้ก็ถือว่ามาบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ได้สองตัวแล้วก็ได้การแล้วล่ะนะครับ สองตัว ป้าบัดนี้บ่าวเต้สิไปหานอนพักผ่อนครับ มื้อเช้าเจอกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง เลาะเบ็ดตอนเช้าครับ บ่าวเต้ว่าสิตื่นตี 5 พี่น้อง <laughs> นอนบ่ตื่นครับ มา ตะเว็นแจ้งจ่างป่างครับ โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับ เก็บเบ็ดยามมื้อเช้าครับ ไปะ ลุยกันเลยครับ หมานบ่หมาน มิดซีรีครับ หลังแรก หลังต่อมา โอ้ มีฮอยกินพี่น้อง โอ้ อยู่บ่วะ ฟันลงลึกเลยพี่น้องหลังนี่ อยู่บ่น้อพี่น้อง เอาเบิ่งกันนะ โอ้ หลุด หลุดพี่น้อง เสียดายแต่ว่า เอาลุ้นเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อมา มีฮอยกินอยู่พี่น้อง อยู่บ่น้อบาดเนี่ย บางทีทิ้งไว้โดนหลายก็หลุดอยู่พี่น้องเนี่ย นั่น โอ้ย บ่หมานอีกแล้ว หลุดอีกแล้วพี่น้อง เอาลุ้นเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ มาเบิ่งหลังถัดมาครับ โอ้ คันหมูบเลยพี่น้อง สิอยู่บ่เท่านั้นแล้วนี่ โอ้ มันปลาไหลหรือปลาค่อเนาะ กินนี่เนาะพี่น้อง อยู่บ่เนาะบาดนี่ เดี๋ยวบ่าวเต้ซาวเบิ่งกันเด้อพี่น้อง จกเบิ่งกันนะ หลุดมาแล้ว โอ้ย เรียบร้อยดี บ่อยู่พี่น้อง ได้มาแต่กอหญ้า เอ้า บ่หมานสิเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่เนาะ เป็นจังซี่แหละพี่น้อง หากินบางมื้อก็หมาน บางมื้อก็บ่หมานเนาะ ลุ้นเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ เอามาเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ พี่น้อง มีแล้วบัดทีนี้ แต้มแรกตอนเช้าครับ ผ่านมาหลายหลังครับกว่าสิได้ โอ้ ดิ้นใส่สวยครับ ใส่สวย โอ้ นึกว่าแต่สิแห้วแล้วยามมื้อเช้าครับพี่น้อง นี่พี่น้อง แต้มแรกตอนเช้าครับ <laughs> ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าอยากโชว์ครับ หมานอยู่ครับตอนเช้า นึกว่าตั้งแต่สิบ่ได้จักโตเด้พี่น้อง มันมีแต่หลุดเนาะ เอาใส่ของหมานครับ ไปะ ลุ้นเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ มาเบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้อง โอ้ โอ้ มีฮอยกินอีกแล้วพี่น้อง คันโกงคงนุ่งเลย อยู่บ่เนาะ นี่แหละ คันว่าแต่ลงมาเกี่ยวหญ้าข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นอย่าง พี่น้อง คันเบ็ด ว้าวเต้ อยู่บ่ นั่น เห็นบ่ สิเป็นจังซี่แหละพี่น้องเนี่ย ได้แต่หญ้ามื้อนี้ โอ้ เอาลุ้นเบิ่งหลังต่อไปครับ บ่าวเต้สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่หลังที่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิสวยแล้วนะครับ หลังใด หลังใดได้ เดี๋ยวบ่าวเต้สิถ่ายให้เบิ่งครับ มา ลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิได้จักโตมื้อนี้ตอนเช้า มาเบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้อง โอ้ เป็นคันโกงๆอยู่ อยู่บ่เนาะ บาดที่นี่คันพันจังซี่บาดใดกะ พันจังซี่บาดใดกะคือจังบ่อยู่แท้ล่ะ เนาะ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ อยู่บ่ โอ้ อยู่อยู่พี่น้องนี่ หัวโคโลอยู่ เอา อ้าว บาดที่นี่ ของหญ้าบาดแรกอยู่ครับพี่น้อง เอา บ่าวเต้ปลดให้เบิ่งครับ เอา นี่ แต้มสองรอบเช้าครับพี่น้อง โอ้ ของหญ้าเนาะ ว่ามันสิบ่อยู่ครับ เพราะว่ามันหลุดหลายโตเนาะ มันของหญ้า โอ้ ของหญ้าว่ามันสิบ่อยู่พี่น้องนี่ เอา ใส่สวยครับพี่น้อง แต้มสองรอบเช้า ไป เก็บหลังต่อไปครับ เทื่อได้เพิ่มกันเติมไป มาเบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้อง โอ้ โกงลงอีกแล้วพี่น้อง คันหมูบลงอีกแล้ว มีตัวบ่เนาะบาดนี่ นี่คันหมูบลงซี่บ่ได้เนี่ย ย่านหลุดอยู่พี่น้อง โอ้ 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 พี่น้องตัวนี้สวยครับสวย โอ้ เดี๋ยว ยกเลย เอาละพี่น้อง เอาละ มาแล้วพี่น้อง ใส่สวยครับพี่นี่ เดี๋ยวบ่าวเต้ให้เบิ่ง โอ้ แต้มนี่สวยครับพี่น้อง กำบ่หุ้ม กำแปะบ่หุ้ม โอ้ <laughs> นี่ ใส่สวยพี่น้อง ห้วย รวยหลายแท้ละ โอ้ พี่น้องเบิ่งจะๆ เอา ใส่สวยครับ ใส่ของหมานกัน โอ้ ว่ามันสิแห้วแม่นยามมื้อเช้าเนาะ ยังได้อยู่พี่น้องเนาะ บ่าวเต้ว่ามันสิบ่ได้ปลาครับ เอาเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เทื่อได้เติมกันไปเรื่อยๆ ไป มาเบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้อง มีเสียงดิ้นครับ นาน ยวบ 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 พี่น้อง ยวบ ยวบ โอ้ ยวบ ยวบ พี่น้อง หลังนี้อยู่ อึ๊บ โอ้ ใส่สวยอีกแล้วพี่น้อง เออ พี่ เดี๋ยวบ่าวเต้ยกให้เบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งพี่ ใส่สวยครับพี่น้อง แต้มต่อมา โอ้ วันสิบ่ได้วะ มาได้อยู่งานหน้านี่ครับพี่น้องเนาะ ปลามันมาหลบอยู่นี่เนาะ บ่แม่นมันหลบดอก มันนั่นบ่หลุดครับ งานอื่นมันอยากหลุด เอา ไป เก็บหลังต่อไปครับ เทื่อได้เติมกัน มาเบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้อง มีเสียงดิ้น เอ้า มันหยังบาดที่นี่ คือเป็นดิ้นจังซี่ ปลาค่ออยู่บ่นี่ นี่จังได๋ โอ้ กบพี่น้อง เอ้า เช้านี้ได้ฮอดกบบาดนี่ เอา บ่าวเต้ปลดกัน โอ้ นี่พี่น้องเบิ่ง ตอนเช้าได้ฮอดกบบาดที่นี่ เอ้า เมื่อคืนบ่าวเต้ก็ได้เด้กบ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ ตีเอาครับ ไปลุ้นเบิ่งหลังต่อไปครับ เทื่อได้เติมกัน มาครับ หลังนี้ครับ มีฮอยมุบมุบมุบอยู่พี่น้องนี่ มีตัวกินครับ เอาเบิ่งแต้มต่อมากันใหญ่บ่ โอ้ ไซส์สวยครับพี่น้อง นี่ โอ้ แต้มต่อมาพี่น้อง ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์งามครับตัวนี้ ปลดปลากัน เอาห่างน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง เทื่อมันกระโดดหลุดมือ <laughs> เข้าฮูมับ นี่ ไปลุ้นเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ เทื่อหมาน บ่าวเต้ถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่หลังที่มันถืกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิสวยครับ หลังต่อมาครับ โอ้ พี่น้องตายครับ นี่ถืกโดนครับตัวนี้ เรียบร้อยดีครับ ตายครับตัวนี้ เอาบ่าวเต้เก็บปลากันครับ ลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ เอามาเบิ่งหลังต่อมาครับพี่น้อง โอ้ นี่ หลังติดอยู่พี่น้อง หลังนี่ตายไป โอ้ เรียบร้อยดีพี่น้อง เอาบ่าวเต้เก็บปลากันครับ ลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ เอามาครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ครับ มีเสียงดิ้นครับ ใหญ่บ่ โอ้ แต่ไซส์สวยพี่น้อง มันแต่ไซส์สวยอยู่ ยกเลย โอ้ สวยครับพี่น้อง ตัวนี้ไซส์สวย เดี๋ยวบ่าวเต้จับให้เบิ่งครับ แจ้งคักแล้วพี่น้อง เก็บเบ็ดบ่ทันแล้ว อยู่ใกล้แล้วพี่น้อง เหลือบ่หลายหลังนะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพร้อมครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นเนาะ พุ้นภูเขาพร้อมครับ บรรยากาศดีทนายทนายครับ โอ้ นี่ ไซส์สวยครับพี่น้องตัวนี้ หมานอยู่พี่น้อง ว่ามันเก็บยามมื้อเช้าว่ามันสิบ่ได้เนาะ เอ้า ก็ได้เติมกันไปเรื่อยครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ใกล้หมดแล้ว สิได้เติมกันอีกบ่ มาครับ เหลือสามสี่หลังสุดท้ายครับพี่น้อง อันนี้ เฮ้ย มีตัวพี่น้อง มีตัว แต่ว่าเราอยู่นิ่งๆครับ โอ้ ใหญ่บ่เนาะพี่น้อง ยกเบิ่งครับ โอ้ ไซส์สวยครับพี่น้อง พอได้การอยู่ครับ เอาเบิ่งแต้มนี้ครับพี่น้อง กับบรรยากาศน้ำขาวข้างหลังเนาะ หม่องบ่าวเต้มาปักเบ็ดครับ โอ้ ไซส์สวยครับพี่น้องตัวนี้ ของหมาน หลายตัวเลยเด้ครับมื้อนี้ หมานเติบอยู่ ไปเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ เหลือบ่หลายหลังครับ สามสี่หลัง อ๋อ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง มีปลานะครับนี่ ได้ยินบ่าวเต้เหลียวมาเห็นลืมๆลืมๆอยู่ เอาเบิ่งมาลุ้นกันครับ สิใหญ่บ่ เอาลุ้นเบิ่งครับ ใหญ่บ่ โอ้ ไซส์สวยพี่น้องตัวนี้ ยกขึ้นมา โอ้ <laughs> เอาบ่าวเต้ยกให้เบิ่งครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ครับ บ่าวเต้ยกปลาจนว่าหักเนาะ คัน โอ้ คันเก่าพี่น้อง จัก 2-3 ปีพุ้นละพี่น้อง คันเบ็ดคันนี้ อู้ อย่าหลุดเด้อล่ะ <laughs> ห่างน้ำหลายพี่น้อง หลุดบ่ได้เด้นี่ หลุดลงน้ำอย่างเดียว ให้พี่น้องเบิ่งครับ ไซส์สวย นี่ เอาเบิ่ง งามๆเลยครับ ไปครับพี่น้อง เหลือสองหลังเนาะ คันบ่ได้จั่งใดก็บ่าวเต้สิสรุปแต้มให้เบิ่งเลยครับ กับการเลาะเบ็ด เก็บเบ็ดเช้านี้เนาะ ไปครับ มาครับพี่น้อง บัดนี้ สรุปแต้มครับก่อนกลับบ้านเนาะ เบิ่งครับเช้านี้ โอ้ หลายตัวพี่น้อง เหลียวบ่เห็นฮอดก้นข้องบาดทีนี้ พุ้นละ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานนะครับมื้อนี้ ตอนเช้าเนาะ มื้อคืนได้ปลาสองตัวพี่น้อง บ่าวเต้เลาะรอบเดียวแล้วก็บ่าวเต้ทิ้งยาวมาเลย จนฮอดยามมื้อเช้าครับ กะว่ามันสิกินเดิกครับพี่น้อง มันได้กินเดิกอีหลีครับนี่ แต่ว่าก็หลุดไปหลายหลังคือกัน ไป สำหรับคลิปนี้ บ่าวเต้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ